ครับ กราบสวัสดีครับ มื้อนี้น้องครับ มื้อนี้หนุ่มว่างนะครับ สิพาสาวอีสานไปเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดป่า เก็บเห็ดป่าจักมื้อเนาะครับ เพราะว่ามื้อนี้ว่าง ติดตามหนุ่มไปเด้อครับว่ามื้อนี้หนุ่มสิได้เห็ดบ่ พาสาวอีสานไปเก็บเห็ดสิได้เห็ดหลายบ่ ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยครับ ติดตามหนุ่มมานะครับ ว่าหนุ่มสิได้เห็ดบ่ครับ ติดตามมาครับ พี่น้องเอ้ย เห็ด เบิ่งสิครับพี่น้อง พวกนั้นเห็ดแดงกำลังเกิดครับ มีแต่ดอกงามๆครับ เห็ดแดง สาวอีสานแล้วมาพ้อเห็ดโลนซ้อนพุ้น เกิดจี้จีกันอยู่พี่น้อง กำลังสิเริ่มบาน
เฮ็ดละเสียม
ดอกจูมดอกบานพี่น้องเนาะ
โอ้ ดอกจูม
เพิ่นพี่น้อง เป็นแพอยู่เห็ดครับ
หาซอยกัน
เห็ดละโงกก็ได้อยู่พี่น้อง มันบ่ได้หลาย เดี๋ยวเห็ดแดง เคลียร์มันก็ได้
หาไปทางนั้นจ้ะคุณ
โอ้ย พี่น้องมาพ้อแล้วบาด งามงาม สาวกลางป่ากลางดง เจ้าคืองามแท้ แต่อ่อนซ้อนแท้ดอกเห็ด อันนี้ก็แม่นบ่นี่ เห็ดอีหยังนี่ เห็ด โอ้ย อันนี้กินบ่ได้พี่น้อง
เราบ่เห็นฮอดดอกเห็ด เอ้ย จะแม่นเราสายเห็ดคักซะสิ ดอกงามพร้อมสิ มาเบิ่งเปิงเห็ด
เคลียร์ซะแล้วจังสิเห็นเนาะ
โอ้ย ตาเล่าบ่เห็นเห็ดดอกพี่น้อง
เอ้ย ก็ยืนเฝ้าเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเห็ดในสาวอีสานมาพ้อเห็ด
หลายคัก
เออ ไอ้บ่าวก็ตาบ่ดี
ให้ดอกใหญ่
แต่เห็ดแดงดอกใหญ่พี่น้องนั่นน่ะ
มาบ่พ้อเห็ด เที่ยเอาไม่ดอกที่กี่
เห็ดหยังนั่น
เห็ดแดง
เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดง
เที่ยหาได้ดอกสีนั้น พ้อดอกนึงก็เที่ย โอ้ย หลุดเน่าเบิด
คนบ่เข้ามาเนาะ คนบ่เข้ามาก็เลยเน่าเห็ดพี่น้อง คนเข้ามาก็บ่ได้เน่าเห็ด คันป่าอุดมสมบูรณ์ เห็ดก็เกิดดีนะพี่น้องเนาะ ป่าอุดมสมบูรณ์เห็ดก็เกิดดี เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดไข่ เห็ดละโงก สำประปี๋แต่เห็ด
ไปหา
เจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด เห็ดผู้ข้าเต็มกะต่าหมากกอก เต็มกะต่าแล้วเต็มหมวกอีกพี่น้องเอ้ย เห็ดหลายครับ มื้อนี้เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน เอาไปนึ่งครับ เต็มตาหมากกอกเลย ไป ไปอีสานก็ได้
เห็ดดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดแดง
ปลาสิเมือแล้วพี่น้อง มันมาพ้อเห็ดอีกบัด
โอ้ย ดอกงามค่ะ
เออ
ดอกตูมพร้อม
เราก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เห็ดแต่เห็ด ตั้งแต่เห็ดแดง เห็ด เปิดออกมันก็สาวอีสาน เปิดพี่น้องมันก็ได้ พูดพี่น้อง
เห็ดกินนี่
ตั้งแต่เห็ดแดง เห็ด
เผิ้ง
เผิ้ง
โอ้ เห็ดเผิ้งดอกใหญ่
เห็ดแดง ค่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดกอพี่น้อง ก็ได้สมควรพอแกงครับ หิวข้าวแล้วพี่น้อง ไปหากินข้าวก่อน สาวอีสานเราก็หิวข้าวแล้วล่ะ ไอ้หนุ่มก็หิวข้าวคือกัน ครับ พาเราเมือก่อนไป ตั้งแต่เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย เห็ดถ่านเก็บมา เต็มหมวก
ได้อีกนี่นะ
เต็มกะต่าพี่น้อง เห็ดถ่าน พวก ไปนึ่ง เอาไปนึ่งจูแก้วพี่น้อง พวก
ของไอ้หนุ่มมีแต่เห็ดถ่าน เอาไปตองปกแน่
เอาเห็ดถ่านก็กินเห็ดถ่านพี่น้อง
ให้หนุ่มกินเห็ดถ่าน
แซ่บคือกันล่ะเห็ดถ่านก็ได้
ให้สานี่กินเห็ดแดง
อย่าว่าจังซั่นเด้อ สาวอีสานผิดกันเด้อเจ้า
แม่นตัวจะได้แต่เห็ดถ่านเนาะ ครับ ข่อยได้แต่เห็ดกินพุ่นน่ะ
เห็ดถ่านนี่ก็
จะได้แต่เห็ดถ่าน ข่อยได้เห็ดแดงพุ่นน่ะ
ถ่ายนี่ก็ซ้ำนี่ครับ
เห็ดเผิ้งเนาะ
พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ